มาโอเคก็ กล่าวสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆศิษย์หลวงพ่อเมี้ยนทุกท่านนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ ก็จะมาทำความรู้ ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ไว้ให้ ก็วันนี้นะ คลิปนี้จะมาพูดถึงว่าทำไม พระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยนถึงแพงพูดหนึ่งเลย ทำไมพระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยน ถึงแพง หนึ่งนะหนึ่งทำไมถึงแพงสอง ทำไม เนื้อนวโลหะเนี่ยของหลวงพ่อเมี้ยนเนี่ยที่ออกในนามวัดสุทัศน์เนี่ย ทำไมสีแต่ละองค์ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ได้สีเดียวกันบางองค์สีดำดำสนิทดำเงาบางองค์ดำ ดำเลยบางองค์สีทองโอเคก็วันนี้สองเรื่องเนาะ ก็เดี๋ยว โอเคเตรียม อุปกรณ์ก่อนเผื่อมีรื้อ ก็พูดเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่หนึ่ง ทำไมพระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยนถึงแพงนะก็หนึ่งเลยนะครับก็คือเขา นำชนวน พระกิ่งเก่าวัดสุทัศน์สมัยพระสังฆราชแพรเนี่ย มาหลอมรวมด้วยกันคือเป็น material ด้วยคือแบบเอามาหลอมรวมกับโลหะเลยอ่ะ หนึ่งนะทำไมถึงแพงก็คือเอาชนวนพระกิ่งเก่า ของสมเด็จพระสังฆราชแพร พระคุณศรีสนธิอะไรก็ตามแต่เอามา หลอมรวมกัน หนึ่งนะหนึ่งจบไป ก็ เดี๋ยวผมขึ้นให้มาคนสงสัยพี่ครับชนวนคืออะไร โอเคก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะก็จะเป็นรูปช่อ เขาเรียกว่าหล่อพระแล้วมันจะเป็นช่อพูดง่ายๆหล่อพระเนี่ยมันจะเป็นช่อก็คือช่อหนึ่งก็จะมีพระกิ่ง10องค์พระกิ่ง20องค์รูปหล่อมโหสถ10องค์อะไรก็ตามแต่เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้แทน โอเคก็เดี๋ยวดูรูปให้ชินตานะครับ โอเคก็พอทราบเนาะคือเป็นช่ออย่างนี้ คือเทเสร็จเนี่ยก็จะเป็นช่อใช่ไหมแล้วก็มีแบบตัดเขาเรียกว่าตัดพระออกจากช่อเพื่อเอามาแต่งคือแบบตะไบตูดให้เรียบตะไบก้นพระให้แบนอะไรเงี้ย ช่อหนึ่งก็20องค์แล้วกันสมมติ20องค์ ตัดเสร็จก็ได้พระมา20องค์ใช่ไหมหนึ่งช่อเป็นคือจะเหลือช่อเปล่าๆไว้ที่ว่าเป็นช่อนะอันนั้นนะเขาเรียกว่าชนวนพระกิ่งเขาเรียกว่าชนวน พระกิ่งนั่นคือชนวนพระกิ่งที่เขาเอาไปเททำพระกิ่งสมเด็จพระสังฆราชแพรคือชนวนตัวนั้นแหละคือไอ้ช่อตัวนั้นแหละ เขาเอาช่อเนี่ยมาใส่ มาหลอมรวมก่อนจะเอาช่อเนี่ยมาเป็น material ในการทำพระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยนมันเลยแพงหนึ่งเลยมันเลยแพงสองเลย จำนวนการจัดสร้างที่ไม่เยอะ สองนะที่ไม่เยอะ สร้างไม่เยอะข้อสามเลยยังไม่มีเก๊ คือเก๊เนี่ยไม่สามารถเขาเรียกมีทั้งการต่อโค้ด แล้วก็มีทั้งการเทโลหะเนี่ยเทเรียกว่า เทดินไทยโบราณเนี่ยมันทำเก๊ยากทุกคน ทำมาเสร็จถึงทำจะเหมือนนะถึงทำจะเหมือนแบบเต็ม 100% เลย แต่หนึ่งเนี่ยสีเนี่ยไม่เหมือน สีหนึ่งเลยสีจะไม่เหมือน สองเลยคือแบบ คือหล่อมาเนี่ยเขาทำเนี่ยเขาทำเก๊เนี่ยเขาต้องลดต้นทุนใช่ไหม เขาอาจจะผสมตะกั่วเยอะแล้วก็ไม่กล้าใส่ทองคำ ในที่นี้คือของพระกริ่งหลวงพ่อเมี้ยนน่ะ โดนเหงื่อนะสมมติ ปกติที่ผมศึกษามานะ ทางวัดสุทัศน์เนี่ยเวลาเขาจะไปทำวัด เช้าทำวัดเย็นหรือมีการสวดต่างๆนานาเนี่ยพระแต่ละรูปเนี่ยเขาจะถือพระกิ่งเปลือยๆนะถือเปลือยๆไปเนี่ยถือเปลือยๆไปร่วมปลุกเสกด้วย ซึ่งมือเราเนี่ยเราลองกำมือเฉยๆเนี่ยขอปิดเวลาประมูลก่อนนะปึ๊บ ซึ่งเวลา <laughs> เรากำมือเนี่ยมันจะมีเหงื่อใช่ไหมทุกคนทุกคนลองกำมือสัก1 นาทีเดมีเหงื่อแน่นอนแล้วเวลาเขาสวดเนี่ยเขาสวดไปครึ่งชั่วโมงทุกคนคิดว่าพระเนี่ยโดนเหงื่อเราเนี่ยแล้วเหงื่อเรามันเค็ม แค่ การเลี่ยมเงินเนี่ยโดนเหงื่อเราก็เป็นสีดำขึ้นกากเขียวๆใช่ไหมขึ้นขี้ตะกันบ้างขึ้นอะไรบ้างใช่ไหม โอเคแต่พระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเวลาโดนเหงื่อเนี่ยจะกลับเป็นสีดำดำเงาเขาเรียกว่าเป็นนวะแท้ <laughs> ที่เขาเรียกกันนะเป็นนวะโลหะแท้ แบบเข้มข้นอะไรที่เขาเรียกกันนะ ก็ประมาณนี้มันจะไม่หนึ่งถึงแล้วนะมันจะไม่ขึ้นขี้กากแล้วก็ไม่เป็นขี้กากสีเขียวไม่เป็นสนิมคร่าวๆนะ ถึงสามารถเอาไปแช่ทำน้ำมนต์ ที่พระกิ่งที่เขาไปแช่ทำน้ำมนต์ได้โดยที่ไม่ผุ พระกิ่งเองก็ไม่ผุไม่พังไม่กร่อน จบไป และพระกิ่งแต่ละองค์สีไม่เหมือนกันนะสีเหมือนกันในที่เนี้ยคือสมมติเขาทำ300องค์สมมติเขาทำ300องค์แล้วกัน สมมุติเขาทำ300องค์ และโลหะที่ใช้เนี่ยมันต้องเป็น100 โลใช่ไหม สมมติ300องค์ เขาหล่อโลหะน่ะ มาสมมติหล่อมา100 กิโลแล้วกันโลหะหล่อมาแล้วนะสมมตินะ พูดยังไงดีเอาขออภัยแล้วกันนะสมมติอันนี้คือ เขาเรียกอะไรวะ บ่อหลอมอ่ะเขาเรียกว่าบ่อหลอมแล้วกันเขาก็จะใส่โลหะใส่ อันนี้แน่นอนอันนี้คือใส่แน่ใส่ตะกั่วใส่ตะกรุดหลวงพ่อเมี้ยน ไปแน่นอนมีตะกรุดแหละตะกรุดหลวงพ่อเมี้ยนเองแล้วก็จะมีคนอื่นๆที่เขาแบบ มีตะกรุดมีแผ่นทองคำที่ให้หลวงพ่อนู้นจานมา ที่ให้ หลวงปู่ทิมจานมาที่ให้ พระมหาฉลองจานมาเขาก็จะมาใส่ร่วมด้วยร่วมใส่ด้วยใส่ในบ่อหลอมนะใส่ แล้วเขาก็จะใส่ชนวนที่เราพูดถึงนะช่อพระกิ่งเก่าวัดสุทัศน์พระกิ่งพระสังฆราชแพรน่ะใส่ลงมาด้วยสมมตินะเขาตั้งต้นว่ารุ่นเนี้ยสมมติทำพระกิ่งช่อฟ้า300องค์ เขาก็เอาชนวนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรช่อเนี่ยมา3ช่อใส่เลยปุ๊บ ใส่3ช่อไปก่อนแล้วคนอื่นก็เอามาเติมเช่นมีตะกรุดตะกั่วตะกรุดเนื้อเงินที่หลวงพ่อนุ้นจานมาให้ที่หลวงพ่อนิจานมาให้เพื่อเอามาหล่อพระ เขาก็เอามาใส่มาใส่มาใส่ ปุ๊บเสร็จจนมันเต็มบ่อสรุปบ่อเนี้ยได้แค่100 โลอ่ะได้มา100 โล ได้มา100 โลเขาอย่าลืมนะว่าเขาใส่ทองคำไปด้วย การหล่อพระที่วัดสุทัศน์เนี่ยเขาใส่ทองคำไปด้วยใส่ขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ แต่10 โล15 โลทองคำนะทางทองคำ เขาใส่ทองคำไปด้วยมันเลยมีราคาที่แพง เขาใส่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมติในนี้ก็จะมีช่อ พระกิ่งพระสังฆราชแพร3ช่อทองคำ10 โล มีเงิน10 โลทองแดง10 โลนาค10 โลตะกั่ว10 โลอะไรก็ตามแต่ที่เขาผสมเนี่ยเอาใส่มาแล้ว ปุ๊บแต่เนี่ยถังอันเนี้ยเนี่ย100 โลอะสมมติอะ100 โลอันเนี้ยอย่างเงี้ยต้องเอาไปเทพระกิ่งทั้งหมดสมมุตินะ สมมติ10 ช่อเทพระกิ่งทั้งหมด10 ช่อช่อละ30 องค์ก็จะเป็น300 องค์เนาะ เททั้งหมด10 ช่อแต่เขาต้องทำเผื่อไว้แล้วตีไป11 ช่อ12 ช่ออะไรก็ตามแต่ พอเทนะ100 โลเททั้งหมด12 เบ้าเททั้งหมด12 เบ้าแล้วกัน12 ช่อ ก็เทเข้าไปช่อที่1สมมตินะสมมติเต็มช่อเนี่ยเต็ม 100% อันนี้คือเต็ม 100% เทช่อที่1ยุบลง 20% ปุ๊บ ยุบลง 20% เดี๋ยวมันลึกไปคร่าวๆคร่าวๆเอาแบบอธิบายคร่าวๆบ้านๆเลยนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายต่อ คร่าวๆสมมุติว่าเราทำก๋วยเตี๋ยวทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวทำแจกเนี่ยทำแจกให้คน1,000 คนเนี่ย ทำแจกให้คน1,000 คน ในหม้อหนึ่งน่ะเราก็ตักตักตักแจกไปอันนี้คือแจกปุ๊บแจกไปแล้ว50 คน50 คน100 คนน้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะยุบลงไปเรื่อยๆใช่ไหม น้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะยุบลงไปเรื่อยๆ50 คนอันนี้คือแจกไป50 คนแจกไป100 คน แจกไป150 คนแจกไป200 คนแจกไป250 คนแจกไป300 คนเนี่ยเราแจกไปได้แค่300 คนแต่คนอีก700 คนยังรอกินอยู่ เขาทำไงเขาก็เติมน้ำเปล่าเขาก็เติมน้ำเปล่าแล้วก็เติมส่วนผสมใหม่ใช่ไหมเขาเติมเครื่องแกงเครื่องพะโล้เครื่องนู่นนี่นั่นเข้าไป จนให้มันมาเต็ม โอเคคร่าวๆจนกว่าจะแจกครบ1,000 คน อารมณ์เดียวกัน อารมณ์เดียวกับการหล่อพระหลวงพ่อเมี้ยน ที่วัดสุทัศน์อารมณ์เดียวกัน เมื่อกี้พูดถึงสมมติ100 โล100 โลนะเมื่อกี้หล่อเนี่ยคือมีพระกิ่ง มีชนวนพระกิ่งเก่า พระสมเด็จพระสังฆราชแพร3ช่อ มีทองคำมีตะกั่วมีเงิน มีนาค มีอะไรก็ตามแต่100 โลเทเข้าไป1ช่อยุบลง 20% ปุ๊บ1ช่อนะเทไปแค่ช่อเดียวนะยุบลง 20% เทช่อที่2ยุบลงไป 20% จะเหลือในหม้อเนี่ยในบ่อหลอมเนี่ยแค่ 60% เหลือแค่ 60% เทช่อที่3ลงไปก็ยุบลงอีก 20% ก็จะเหลือทั้งหมด 40% ตอนนี้เหลือแค่ 40 ละ เทช่อที่4ลงไป ก็ยุบลงไปอีก 20% ก็จะเหลือ 20% เหลือแค่นี้แต่มันต้องเทอีก6ช่อประเด็นน่ะมันต้องเทต่ออีก6ช่อซึ่งไม่พอเท แต่เขาทำไงได้ทุกคนทำยังไงให้มันเสร็จพิธีแล้วก็เทพอ300องค์ เขาก็ต้องเติมใช่ไหม แต่การเติมนะสมมติเบ้าแรกที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นสำริดที่เดช ที่เขาตั้งใจทำนะที่เขามีสูตรเทมาให้เป็นสีดำดำมันวาวที่โดนเหงื่อแล้วเงาเนี่ย คือสำริดที่เดช พอเทไปแล้ว ปึ๊บทุกองค์จะออกเป็นสีดำหมดปึ๊บ แต่มันไม่พอเทมันยังขาดอีกมันเพิ่งเทไปแค่4ช่อเทไป4ช่อโลหะเหลือแค่นี้แล้วไม่พอ มันเหลืออีก6ช่อที่ต้องเทต่อมันไม่มีพอโลหะไม่พอแล้วอะเขาทำไงเขาต้องเติมเข้าไปเติมเงินเข้าไปเติมโลหะเงิน เติมเงินพดด้วงเข้าไปเติมตะกั่วเข้าไปเติมทองแดงเข้าไป เติมทองคำเข้าไปเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็กลับมาเต็มหม้อใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยสูตรไม่เหมือนหม้อแรกที่เราทำแล้ว อารมณ์เหมือนว่าเราเติมวัตถุดิบเข้าไปจนสูตรเนี่ยมันเพี้ยนไปจากเดิมที่เราตั้งใจทำ เนี่ยอันเนี้ยคือเนี่ยรอบที่2นะเขาจะเรียกว่าสำริดที่โชติ มันจะออกเป็นสีทองทอง สีทองทองอย่างนี้ ปึ๊บ นี่ มันจะออกเป็นสีทองทองอย่างนี้เขาเรียกว่าสำริดที่โชติสำริดที่โชติเนี่ยจะเป็นทำในปิดตารู้สึกว่าเทแล้วเป็นพระปิดตาอุดมทรัพย์นะที่ว่าอุดเงินที่ก้นนะครับพระปิดตา ไม่ได้พิมพ์ตุ๊กตานะพิมพ์ปิดตาน่ะ โอเคช่างมัน โอเคหม้อที่2เมื่อกี้เทไป4ช่อและเทไป4ช่อเมื่อกี้โลหะเนี่ยเหลือ 20% น่ะ 20% เนี้ยมันมี ชนวนพระกิ่งเก่าน่ะมันเหลืออยู่แค่นี้เขาไม่ ครั้งถัดไปเนี่ยเขาไม่ได้เติมชนวนพระกิ่งเพิ่มนะเพราะว่าเขาตั้งใจว่าเทแค่3ช่อเขาให้มาแค่3ช่อแต่ว่ามันต้องผสมเพิ่ม แต่เขาก็เลยต้องใส่ทองคำใส่เงินใส่อะไรให้มันเต็มร้อยใหม่ปุ๊บพอเต็มใหม่เสร็จ เทสมมติเต็มร้อยแล้ว ก็เทไปอีกเทช่อที่5ก็ลดลงมา 20% เทช่อที่5ก็ยุบลงมาเทช่อที่6ก็ยุบลงมา 20% เหลือ60แล้วเหลือ60เหลือ 60% แล้วก็เทช่อที่6เทช่อที่6ก็จะเหลือกลับมาเหลือ40แหละ เทช่อที่7ก็จะเหลือกลับอีก 20% เนี่ยเหลือน้อยลงเขาก็ต้องผสมอีก สมมติเหลือ 20% มาที่ช่อ7แล้วกันนะ เท 20% เหลือช่อที่7มันขาดอีก3ช่อใช่ไหม มันขาดอีก3ช่อมันไม่พอในหม้อเนี้ยหม้อ2ก็แล้วก็ไม่พอทำ ก็ต้องเติมโลหะเข้าไปอีกโลหะอีกเนี่ยเขาเรียกอีกเบ้าเนี้ยเขาจะเรียกว่าสำริดที่ศักดิ์ สีนี่น่าจะออกเป็นสีดำๆสีเขียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ พอดีอันนี้ผมยังเรียนไม่ลึกพอ โอเคก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเหลือนี่แหละเทเท่าเจ็ดมันเหลืออีก3ช่อแล้วโลหะไม่พอ เขาก็ผสมขึ้นอีกผสมขึ้นอีกเต็มร้อยอีกแค่นี้ผสมขึ้นไปอาจจะไม่เต็มร้อยเท เขารู้เหลือแค่3-4ช่อเหลือ3ช่อ รวมช่อที่เทเผื่อเป็น5ช่อเป็น4ช่อแล้วกัน รวมช่อที่เทเผื่อเป็น4ช่อสรุปเราเททั้งหมด11ช่อเหลืออีก4ช่อเนาะ เขาก็ผสมมาให้เต็มใหม่ปุ๊บเหลืออีก4ช่อ อันนี้จะเป็นหม้อเนี้ยจะเป็นสำริดที่ศักดิ์แหละ ก็เทไปปุ๊บเทช่อที่8เทช่อที่8เข้าไปเหลือ80เทช่อที่9เข้าไปเหลือ60เทช่อที่10เข้าไปเหลือ40เทช่อที่11เข้าไปเหลือ20สรุปมันกลับมาเหลือ 20% ละแต่พระเราเทครบทั้งหมด11ช่อ300องค์ครบหมดแล้ว อันเนี้ย พอโลหะเหลือเนี่ยเขาก็จะที่เขาบอกว่าเหรียญ เหรียญรุ่นเนี้ยเนี่ยเหรียญบานเหรียญพัดยศเนี่ยบานนอหนูเนี่ยที่เขาบอกว่า เป็นโลหะเบ้าเดียวกันกับ พระกิ่งอะระหังในที่นี้ที่ผมเข้าใจนะ ในที่นี้คือที่ผมเข้าใจคือเนี่ย20%ที่เหลือเนี่ยก้นบ่อโลหะก้นบ่อที่เหลือจากการทำพระกิ่งอะระหัง ก็เอามาหล่อเป็นนี่ตัวนี้ ทุกคนเข้าใจอยู่เนาะตามทันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา คร่าวๆคร่าวๆคืออย่างเงี้ยสรุป วัดทัศน์จะมีเนื้อนวโลหะทั้งหมด3แบบ1สำริดที่เดชคือเบ้าแรกที่ใส่ชนวนพระกิ่ง ทองคำเงินนาคตะกั่วคือเบ้าแรกนะแล้วก็ใส่ตะกรุดหลวงพ่อเข้าไปด้วยใส่ตะกรุดนู่นนี่นั่นเข้าไป นะเบ้าแรกหมด ก็เติมเข้าไป เป็นโลหะที่2คือสำริดที่โชติ สำริดที่โชติจะออกเหลืองๆทุกคนสังเกตได้สำริดที่โชติจะออกเหลืองๆเพราะว่าเขาอาจจะใส่ทองคำเยอะขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำนะครับ ขออภัยด้วย เพราะว่าเขาอาจจะใส่โลหะทองคำเยอะ เงินเยอะหรืออะไรก็ตามแต่สูตรมันผิดเพี้ยนไปจากเดิมแล้ว เพราะว่าเราไม่มีพระกิ่งเราไม่มีชนวนพระกิ่งมาเติมแล้ว โอเค อันที่สองเนี่ยคือสำริดที่โชติเนาะแบบที่สามคือเบ้าสุดท้ายแล้วจะเป็นสำริดที่ศักดิ์เบ้าสุดท้ายเลย โอเคก็ประมาณนี้ส่วนอันเดี๋ยวผมเมื่อกี้นึกออกแล้วทำไมพระกิ่งหลวงพ่อเมี้ยนถึงแพง มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาแบบช่างแต่งพระกิ่งอ่ะคือพระกิ่งเทเสร็จใช่ว่าจะออกจำหน่ายได้เลยนะ เขาต้องมีการแบบแต่งเรียกว่าเป็นการแต่งเบื้องต้นแต่งเบื้องต้นในที่นี้คือเอาตุ๊ดตู่อ่ะที่ผมศึกษามาเนี่ยที่พี่หมอเขาบอกมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตัว วงกลมอ่ะเหมือนปากกา เหมือนปากกาน่ะเหมือนปากกาน่ะ ปากกาตรงกลางน่ะสมมติอ่ะมันเป็นวงกลมใช่ไหม เนี่ยมันเป็นวงกลมใช่ไหม เขาก็จะไปตอกในเนี่ยในหัวในพระศกเขาเรียกในพระศกพระกิ่ง ให้มันเป็นแบบเหมือนทรงเขาเรียกว่าทรงผมอะอะไรอย่างเงี้ย บนสังวานอะไรอย่างเงี้ยตอกกลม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 ไล่เรียงขึ้นไปทุกคนลองสังเกต ในพระกิ่งหลวงพ่อเมียนได้ ว่าจะมีการตอกตุ๊ตู่เนี่ย ทุกรุ่นตอกเนี่ยตอกให้มันขึ้นเป็นรอยเหมือนรอยผมเราเป็นรอยเสื้อเรา โอเคและอีกแบบหนึ่งที่แพงสุดๆเลยคือพิมพ์แต่ง พิมพ์แต่งในที่เนี้ย คือเขาให้เขาเรียกว่าจ้างช่างแต่ง สมมุติทำพิมพ์แต่ง100 องค์ใช่ไหมเขาก็จะส่ง100 องค์เนี้ยไปแต่งพิมพ์เช่นไปขัดเงาแต่งทรงให้สวยกว่าเดิมอีกซื้อสวยปิ๊งเลยซึ่งค่าแต่งเมื่อก่อนไม่ใช่ถูกๆทุกคนแล้วก็ ช่างแต่ละคนก็มีฝีมือคนละแบบกัน เขาก็จะคิดราคาต่างกันเช่นพระกิ่งช่อฟ้าอาจจะแต่งราคาแต่งอาจจะเป็น 2,000 บาทในยุคนั้นซึ่งในยุคนั้นราคาทองก็อาจจะเป็น 2,000 บาทเท่ากันเท่ากับว่าเขาจะแต่งกิ่งองค์นึงเนี่ยเท่ากับทอง1 บาทต้องเอาเหมือนเราเอาทอง1 บาทไปแลกกับคนไปแลกให้ช่างคนนี้แต่งประมาณนั้น โอเค โอเคถึง ไหนแล้ว โอเคถึงกรณีที่ว่า3แบบเนาะโลหะนวโลหะวัดสุทัศน์มีทั้งหมด3แบบจบไป แล้วก็ ราคาพระกิ่งทำไมถึงแพงจบไป เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟัง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องมาให้ดูข้างหลังดีกว่าโอเคคลิปมันนานแล้วตอนนี้มัน17 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับกล้องหลังไปดูผิวพรรณวันนะอีกโอเคไปครับ มาโอเคก็ กลับกล้องหลังให้แล้วนะครับ มันจะล็อกกล้องก่อน จะไม่แน่น โอเคก็กลับกล้องหลังให้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้อย่างที่ต้นคลิปพูดไปเนาะเราจะดูว่าอันไหนคือสัมฤทธิเดชสัมฤทธิโชติมีจริงไหมที่ผมพูดนะคือผมพูดเองผมก็ต้องมีหลักฐานมาพอสมควรนะไม่งั้น จะกลายเป็นว่าเราศึกษาไม่ลึกซึ้งพอ โอเคคร่าวๆเลยเนี่ย อันเนี้ยรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันเทโลหะวาระเดียวกัน แต่ทำไมสีไม่เหมือนกันโอเคอันเนี้ยถือว่าเราเชื่อถือได้ แสดงว่าข้อมูลที่ผมได้มาสามารถเชื่อถือได้อันนี้คือรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่คนละสี ตามที่ผมบอกคืออันเนี้ยเขาตั้งใจให้มันสีดำ เพื่อสัมฤทธิเดชเนาะ แต่อันนี้อาจจะเป็นสัมฤทธิโชติก็ได้ประมาณนั้นโอเค อันนี้คือรุ่นหนึ่งเนาะ แต่ละรุ่นก็จะต่างกันออกไป ทำไมพูดถึงเหตุผลก่อนทำไม เขาถึงเทไม่พอ ก็เนื่องจากรุ่นเนี้ยรุ่นช่อฟ้าเนี่ยเขาทำวัตถุมงคลหลายรุ่น รุ่นช่อฟ้าเนี่ยเขาทำวัตถุมงคลหลายรุ่นก็จะมีทั้งพระกิ่งช่อฟ้า พระชัยวัดช่อฟ้าแค่พระกิ่งพระชัยก็ประมาณสัก300ชุดแล้วมั้ง ประมาณนะ นี่ยังไม่รวมหน้าใหญ่เขาเรียกว่าหน้าใหญ่จะเป็นครึ่งองค์ จะเป็นรูปหน้าหลวงพ่อครึ่งองค์เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์ หน้าใหญ่นี่ทำเท่าไหร่ไม่รู้หน้าใหญ่เองก็จะมีทั้งแบบไม่อุดแล้วก็แบบอุด และมีทั้งไม่อุดและมีทั้งแบบอุดแล้วก็ไม่อุดนะขนาดหน้าใหญ่นะแล้วก็มาเต็มองค์ เต็มองค์เนี่ยก็จะมีทั้งแบบบาง เขาเรียกว่าแบบหนา แบบหนาธรรมดาทำสัก499มั้งผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีทั้งแบบหนาอุดซึ่งมันทำชุดช่อฟ้าเนี่ยทำเป็นพันองค์ทุกคน คร่าวๆนะ ทำเป็นพันองค์ซึ่งโลหะเนี่ยมันต้องใช้หลายเบ้า พอเข้าใจอยู่เนาะ โอเค ส่วนที่ผมบอกรุ่นนี้ไหนว่า รุ่นนี้ ที่ผมบอกว่าเขาเอาเนี่ยที่เขาพูดกันว่า เป็นโลหะเบ้าเดียวกัน กับพระกิ่งอรหัง ถ้าผมเข้าใจนะคือโลหะที่เขาเหลือ เอาตรงเขาเทแล้วเขาคงเทพระกิ่งนั้นมันเหลือ เขาก็เลยเอามาหล่อเป็นรุ่นนี้เองเนี่ยที่เป็นบานนอหนูเนี่ย ที่เป็นกอไก่กรรมการอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาคงจะเทพระกิ่งอรหังแล้วมันเป็นเหลืออยู่ก้นหม้อก้นเบ้า ก็เลยเอามาเทเป็นรุ่นนี้ โอเคจบไปเนาะ อันนี้คือส่วนรุ่นนี้รุ่น มโหสถ อันนี้รู้สึกทำเสาห้านะ ปกตัวหนอนน่าจะเสาห้าเนี่ยเอาวางไว้ก่อน เนี่ยปกติเนี่ยเขาตั้งใจจะให้เป็นสำริดทิเดชอย่างนี้นะเขาตั้งใจจะให้เป็นสำริดทิเดชคือ เป็นเนื้อสีดำ เขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้สีดำแต่เผอิญ material เนี่ยวัตถุดิบเนี่ยไม่พอ ก็ต้องเติมนู่นนี่นั่นเข้าไปก็กลายเป็นสีทอง เนี่ย คร่าวๆทุกคนคร่าวๆอันนี้คือเราคิด เราฟังได้แต่เราต้องคิดตามเนาะอันนี้คือผมฟังมาแล้วและผมคิดตามมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เนี่ย ก็สมมติอันนี้เขาทำน้อยเนี่ยอย่างเนื้อนวะน่าจะทำสัก200-300 องค์คร่าวๆนะ ไม่ก็500ไม่เกิน500หรอกซึ่งทำน้อยซึ่ง เขาเรียกว่าเบ้าเดียวน่าจะพอ โลหะเบ้าเดียวน่าจะพอคือไม่ต้องมีการเติม ก็เลยเป็นสำริดทิเดชล้วนทั้งหมดทุกองค์ โอเค รุ่นไหน เราก็จะมาพูดถึงนี่เหรียญเมตตาต่อ พี่ครับแล้วเหรียญเมตตาทำไมไม่ดำ เป็นสำริดเดช เราต้องเข้าใจว่าเหรียญเมตตาเนี่ย เป็นการปั๊มเขาเรียกว่า อันนี้เมตตาเนื้อนวะนะ เมตตาเนื้อนวะอย่างเงี้ยเป็นการปั๊ม ซึ่งที่เขาบอกว่าเนื้อนวโลหะนวโลหะในที่เนี้ยคือการเอาโลหะ9ชนิดมาผสมกัน เอามาหลอมละลายรวมกัน ก็จะมีทองคำ เงิน นาค ทองแดง ตะกั่ว แล้วก็แร่ อย่างอื่น แร่อื่นๆน่ะ ที่ตามสูตรที่เขาร่ำเรียนมาน่ะ แล้วเขาก็จะใส่ชนวนพระกิ่งไปด้วย ในที่นี้คือเขาไม่ได้เอาชนวนพระกิ่งน่ะมาตัดเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วก็เอามาวางแล้วก็มาปั๊มเป็นรูปนะ คือเขาเอาไป หลอมรวมกันเขาเรียกว่าหลอมเป็นหม้อก่อน แล้วคงจะเอาไปรีด รีดเสร็จก็ค่อยเอามาปั๊ม น่าจะประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้ดำอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีโลหะอื่นๆมาปนด้วย เยอะ แล้วเป็นการปั๊ม มันเลยเรียบเขาเรียกว่าเรียบ ก็น่าจะประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะ 20 นาทีกว่าๆแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อไว้มาเจอกัน EP อื่นๆแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูความสวยงาม แท้ม นี่ ให้ดูความสวยงามในชิ้นอื่นๆ นี่ เฮ้ยฝ้าขึ้น โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว EP นี้ เอาไว้เท่านี้ก่อน โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ